วันนี้พาท่านดรบุญเหนือพุทธบุรีมาชมแปลงที่เราหว่านข้าวไว้นะครับ
ครับ
แปลงนี้สวยงามน่าชื่นชมนะครับ ท่านดรมีอะไรข้อคิดเห็นอะไรบรรยายให้ฟังหน่อยครับ
ครับครับ ครับครับโอเคตรงนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าข้าวเขาเริ่มแตกกอแล้วอันนี้ก็อยู่อาสี่สิบวันควรจะให้การเจริญเติบโตเขาได้ต่อเนื่องเนี่ยมาเสริมในเรื่องของปุ๋ยคอกปุ๋ยยูเรีย นะครับคือถ้าไม่มีปุ๋ยยูเรียก็ใช้ปุ๋ยที่มีสูตรตัวหน้ามากเป็นจำนวนมากเป็นตัวเลขเยอะ
อ๋อ
อย่างสิบแปด แปด แปดหรือสิบแปดเราดูนะครับว่า ข้าวที่เราเราหว่านเนี่ยด้วยอัตรา
อัตราเท่าไหร่ครับเนี่ย
แปดกิโลกรัมต่อไร่แปดถึงสิบกิโลกรัมต่อไร่เนี่ย
อ๋อ รู้สึกพอดีนะครับเนี่ย
อ่าเขาจะพอดีมากนะครับสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเห็นว่าข้าวเขาเริ่มแตกกอแล้วอ่าข้าวเขาเริ่มแตกกอแล้วแต่ทีนี้เนี่ย
อืมแต่ก็
อ่าเราจะต้องหว่านไอ้ปุ๋ยให้เขาคือคือหมายความว่าธาตุอาหารที่เขาจะต้องเริ่มใช้เนี่ย
อืม ครับครับ
ตอนนี้สี่สิบวันสี่สิบวันนี่ต้องได้รับปุ๋ยครั้งที่หนึ่งแล้วฮะอ่า
อืม
อ่าระหว่าง
ถ้ามีน้ำใช่ไหมครับ
อ่าสามสิบสี่สิบวันเนี่ย
ถ้าฝนมาเนี่ยหว่านปุ๋ยได้เลย
อ่า ใช่แต่ถ้าไม่มีฝนหรือหรือฝนน้อยหรืออะไรต่างๆแต่ถึงคราวที่เราจะต้องใช้เนี่ย
อ่า หรือดินชุ่มๆอ๋อหรือดินชุ่มๆก็หว่านได้ใช่ไหมครับ
หว่านได้หว่านได้ก็คือ ยูเรียใช้ปุ๋ยยูเรียหว่าน
อ๋อ
ปุ๋ยยูเรียเนี่ยยูเรียเนี่ยเขาจะระเหย
อ๋อ
แต่ทีนี้เวลาเราจะหว่านปุ๋ยยูเรียเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย <coughs> เราต้องรู้ธรรมชาติของพืชก่อน พืชจะสังเคราะห์แสงตั้งแต่เช้าตรู่พอมีแสงอะไรเขาจะสังเคราะห์แสงพอมาถึงสิบโมงเนี่ยแดดเริ่มร้อนการสังเคราะห์แสงจะเริ่มหยุดโดยเฉพาะข้าวเขาจะหยุดสังเคราะห์แสงแล้วเขาจะไวต่อแสงมากเขาจะมีแสงเป็นคนสำคัญ
อืม อืม อืม
แล้วไปถึงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย แดดจะเริ่มอ่อนแต่ว่าแดดบ่ายสองนี่มันจะแรงมากที่สุดข้าว
อืม
ก็ไม่อ่อนนั่นแต่ทีนี้เขาจะไปบ่ายสามบ่ายสี่เขาจะเริ่มสังเคราะห์แสงใหม่แล้ว
อ๋อเหรอครับ
พอเขาเริ่มเริ่มเริ่มว่าแสงเริ่มสังเคราะห์ได้แล้วมันจะหมดแล้ว <coughs> ทีเนี้ยเราไปหว่านยูเรียตอนสี่โมงเย็น
อ๋อ
พืชกำลังสังเคราะห์แสงพอดีแล้วยูเรียมันจะระเหยอยู่ตลอดใช่ไหมพอยูเรียระเหยอยู่ตลอดเนี่ยต่อให้มีน้ำไม่มีน้ำก็แล้วแต่
อ๋อ
<coughs> เขาจะใบใบของพืชข้าวเนี่ยจะดูดซับ
อืม
แอมโมเนียมของ
ดูดปุ๋ยไปใช้ได้
ปูยูเรียที่ที่มันระเหยขึ้นมา
อ๋อ
ซึ่งการระเหยขึ้นมามันไม่ได้ไม่ระเหยขึ้นไปบนอ่ะมันก็คือระเหยค่อยๆระเหยขึ้น
อบอวนอยู่กับกอข้าว
ใช่ ในกรณีที่น้ำมีนามีน้ำ
ครับครับครับ
เราจะหว่านตรงไหนก็ได้เพราะยูเรียมันไปจมอยู่ในน้ำเสร็จแล้วมันก็จะมาค่อยระเหยบนผิวน้ำ
อืม ครับ
เออแต่ถ้านาที่ไม่มีน้ำถ้าเราต้องไปเลือกหว่านตอนเย็นการที่ไปหว่านตอนเย็นหมายความว่า อ่าพืชตอนเย็นเขาเริ่มดูดซับได้แล้วกลางคืนทั้งกลางคืนเนี่ยยูเรียเขาจะระเหยแพร่เต็มเลย
อบอวนอยู่
แต่แสงไม่มีเออ
อ๋อ
แสงไม่มีพอเช้ามาพอมีแสงปุ๊บพืชดูดแหละไอ้ที่มันอบอวนอยู่เนี่ยนั่นก็คือเท่ากับว่ายูเรียได้ได้ดูดซับไปแล้วอ้าว
อ๋อเป็นไงแปลงนี้ท่านดรครับอ๋อเป็นไงเป็นไงเนี่ย
สวัสดีสวัสดีอ้าวดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้สุดยอดมากแปลงนี้เป็นน่าจะเป็นแปลงซ่อมนะครับ
อ๋อ อ๋อซ่อมนะครับหว่านซ่อมนะครับอ
เออหว่านซ่อมโอ้สวยสวยงามสวยงามมีน้ำอย่างเงี้ยข้าวพอดีเลยได้เวลาใส่ปุ๋ยได้เลยเนี่ยครับ
ื ม อืมน่าจะใส่ปุ๋ยได้แบบนี้เนาะ
เออมีน้ำแล้วใส่ปุ๋ยได้เออจะได้ทันได้เติบโตอ่า
ใส่ไปก่อนเนาะ น้ำน้อยแค่ไหนก็เอาแค่นั้น
อ่า ครับก็อย่างว่านะครับปุ๋ยทุกวันนี้แพง อ่าต้นกล้าได้พอดีเป๊ะเลย
อ๋อ
อันนี้ น้ำน้ำมากไปหน่อยไม่เป็นไรเพราะฝนมันตกแต่ว่าด้วยด้วยการน้ำที่เขาซึมเร็วเนี่ย
อ๋อ อืม
อ่าก็ก็ก็จะพ้นใบใบเขาก็จะยืดขึ้นมาด้วยก็จะทำให้ต้นต้นกล้าเขาเขาเขายืดด้วยนะครับและปีนี้ต้องบอกว่า
อืม เออเป็นเป็นไงครับเป็นไง
สภาพฝนฝนฟ้าอากาศเนี่ยก็ก็เป็นสิ่งที่ดีฝนจะ มาเป็นสามวันห้าวันสามวันห้าวันสามวันห้าวัน
อืมครับ
ต่อให้เป็น เดือนเดือนเดือนที่เขาทิ้งช่วงเนี่ยฝนมักจะทิ้งช่วงมิถุนากรกฎา
ครับครับ
แต่ด้วยด้วยฤดูกาลของปีนี้เนี่ย ทิ้งช่วงของเขาก็เพียงแค่พืชอ่าปริมาณน้ำฝนเบาบางแต่ระยะเวลาในการที่เขามาเนี่ยสามวันห้าวันสามวันห้าวันอยู่ตลอดเวลามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจะทำให้พืชเนี่ยได้ได้รับไนโตรเจนที่เกิดจากอากาศเนี่ย
ครับ อ๋อมาเรื่อยๆนะครับ อ๋อ จากฝนนะครับ
จากฝนเนี่ยน้ำฝนเนี่ยจะมีไนโตรเจนอย่างสุดยอดมากเนี่ยสุดยอดมาก
อ๋อ
อ่าเห็นไหมเกิดเนียนกิ๊กเลย
ระยะห่างได้แต่กอพอดีนะ
แต่ก็พอดีแล้วเนี่ยเนี่ยตรงนั้นสามใช่ไหมโอ้ทั้งอาจารย์ทั้งลูกศิษย์เนียนกิ๊กเลยครับ
ใช่ โอ้สำนักเดียวกันด้วยนี่
เห็นไหมเป๊ะเลย
อาจารย์พระบิดาป่ะครับเนี่ย
โอ้ <laughs> ใกล้เคียง อ่าต้นอันนี้อันนี้อันนี้เกิดจะเห็นว่าอันนี้เกิดมากกว่าไอ้ฝั่งนู้นเพราะว่าฝั่งนี้หน้าดินมันมันมีความความชุ่มชื้นอยู่
อืม อืม อื
ได้ได้ได้ตรงร่มไม้อาจจะตายหน่อยนึงมันแตกต่างจากไอ้
ม อืม มันโปร่งมันโปร่ง
นาบ้านนาจิงตรงร่มไม้จะเกิดดีมากแล้วก็นาน้องกระหาด
อืม
ใต้ร่มไม้เนี่ยงอกดีมาก
โปร่ง
อืม
อ้าวนี่นี่ยังไงนี่ที่มีน้ำขังวันนั้นนี่
โอ้สวย โอ้
มันทำไมเนียนกิ๊กเลยเนี่ยมัน
โอ้มา มาซ่อมเลยอันนี้ฝีมือมากครับนี่เนียนกิ๊กเลย
ใช่เราซ่อมตลอดแนวไง
เก่งเลยเก่งเลย
ไม่ลูกศิษย์อาจารย์นะนี่ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย
ใช่ลูกศิษย์เป็นอาจารย์แล้ว
โอ้ย ลูกศิษย์ลูกศิษย์อาจารย์ท่านดรบุญเหนือนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเลยครับเห็นว่าเยี่ยมมากอืมอืม เริ่มมีน้ำแล้วแหละ
อืม
ใช้ได้เดี๋ยวน้ำเขาก็เหือด
อืมเขาจะงามก่อน
อีกสองสองสามวันนี้ยังยังไม่ตกจะห้าวันถึงจะตกนะครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ยเป็นลักษณะของของฝนปีนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้
อ๋อลักษณะฝนปีนี้
แต่หลังจาก อ่า ต้นเดือนกรกฎาไป
อืม
สามวันห้าวันสามวันห้าวันสามวันห้าวันเลย
อ๋อจะตก ชุกกว่านี้ว่างั้นเนาะ
ปริมาณน้ำฝนก็จะมากขึ้น อ่า แล้วก็ลม ช่วงต้นเดือนกรกฎา
แล้วแล้วนี่จะตายไหมครับข้าวถูกน้ำท่วมอย่างนี้จะตายไหม
อันนี้ไม่ตายไม่ตายปล่อยได้เลยแต่ว่าน้ำเขาจะแห้งลงไประดับหนึ่ง
อ๋อ เพราะดินยังไม่อิ่มน้ำเนาะ
อ่าอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงข้าวที่ได้รับน้ำฝนเนี่ยเขาจะยืดขึ้นมาเพราะ
ยืดหรือยืดครับเอาภาษาไทยและภาษาลาวครับ
ยืดยืด ยืดยืด
อ๋อยืดนะครับเนาะ
ยืด สูงขึ้นสูงขึ้น
อืมมันจะยืดขึ้นนะครับ
อืม เห็นแต่ใบบี้น้ำท่วมเขาเห็นแต่ใบบี้ภาษาลาว
อ๋อนี่ภาษาอีสานนะครับนะ แล้วเป็นกอในทำไงหวานเป็นกอเป็นกอนะครับนะ
เอามันไม่ได้มันไม่ได้เป็นกอจากการหว่านมันเกิดจากการแตกกอของเขาเอง
อ๋อเหรอครับ
เห็นไหมเขาแตกกอนั่นเนี่ย
อ๋อเป็นปุ๋ยคอกที่มาโรยไว้นะครับพอแตกกอ
อ่าน่าจะโดนปุ๋ยคอกแล้วก็ ได้การเติบโตมีธาตุอาหารเพียงพอ เสริมสร้างใบและต้นลำต้นอย่างใหญ่ตัวหลวง
อ๋อแล้วปีนี้เรา
อันนี้นี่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 
เราต้องสร้างยุ้งฉางเพิ่มไหมครับท่านคิดว่าไงครับ
สร้างแน่นอน
อ๋อเหรอครับ
ต้องสร้างยุ้งฉางเลยอันนี้อันนี้อันนี้ให้ดูดูวิธีแก้ปัญหาหน้าดินที่เราขุดลอกไป
อ่า
ใช่ไหมนี่นี่นี่ทำให้ดู เห็นจะเห็นว่าข้าวเขาเจริญเติบโตงอกงามแล้วก็มีปุ๋ยคอกมีอะไรมาเสริมใช่ไหม
ครับครับครับ
เมื่อมีปุ๋ยคอกมาเสริมหรืออะไรต่างๆตรงเนี้ยจะทำให้สภาพหน้าดินที่ขูดขูดออกไปเนี่ยฟื้นได้เร็ว
อื
นะครับ
ม
ดินลักษณะเนี้ย
เป็นกี่เป็นต้นนะครับ
อ่าคุณจะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมต้นต้นข้าวแต่ต้นเริ่มเป็นกีบได้ได้ชัดเจนนี่นี่คือ
ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอก
นี่คือ วิธีการแก้ปัญหาหน้าดินที่เขาขุดหน้าดินไปว่าเราจะต้องบำรุงแบบไหนเนี่ยตัวนี้คือเป็นตัวอย่างให้เลย
อ๋อ เป็นอาจารย์นะครับเป็นอาจารย์เลย
นะ นะตรงเนี้ยเห็นไหมครับ <coughs> พอเรารู้ว่าตรงนี้ถูกถูกเกตหน้าดินไปมากแล้วก็ใส่ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะครับ
อ่า
ปุ๋ยคอกนี่เขาจะ เขาจะใช้นานนะครับ
อืม
ใช้ในเรื่องของ
ดูดซึมนาน
ดูดซึมนานอยู่นานคงทน นะ
สามปีเนาะ
อืม สวยมาก
สวยมาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นได้เป็นตัวอย่างนะครับตรงนี้อาจจะต้องใส่เพิ่มอีกนิดนึง
ได
นะพอเราดูอย่างเนี้ย
้
อันนี้คือวิธีแก้ปัญหาการขุดร่องหน้าดินออก
ได้ อืม
แล้วก็บำรุงดิน
ได้ผลผลิตเพิ่มแน่นอนนะครับนะ
ครับใช่ใช่ใช่ ถ้ามีน้ำก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างเร็วอย่างดี
อืมง่าย
การการฟื้นตัวกลับมาได้เร็ว
ฟื้นตัวง่าย
อืม ใช่
หวังผลได้ว่าจะผลผลิตเต็มที่
ใช่ใช่